สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ อ่า ตอนนี้น้าโยอยู่ บ้านหนองแวงครับตำบลโพนขวาวครับพี่น้อง มา ผสมงัวให้ ป้าเพิ่นครับพี่น้อง ก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองนำเนาะ วันนี้ป้าเราสาวหลอกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเกษตรกรบักพี่ก็เล่ากระโปกครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศกับบ้านหนองแวงครับ นี่ครับ ซึ่งบ้านหนองแวงนี่ ห่างจากบ้านน้าโยถ้าเขาไปเส้น ในเมืองนะครับ ก็สิอยู่ประมาณ เกือบสามสิบโลพุ่นล่ะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ซึ่งเป็นหมู่บ้าน อ่าอยู่ทางเส้นถนนศรีสะเกษไปทางอุบลครับ ซึ่ง ห่างจากศาลอ่า ไอ เจ้าแม่ฮันนี่ครับ อยู่ประมาณสองกิโลครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แล้วแต่หน่อยเดี๋ยวน้าโยสิไปผสมครับเดี๋ยวให้นาแววถ่ายต่อครับ
อ่าค่ะน้าโยกำลังผสมงัวอยู่ค่ะตอนนี้
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ นี่ครับ บ้านหนองแวงครับตำบลโพนขวาวครับพี่น้อง ซึ่งบ้านหนองแวงมีสองหนองแวงครับ หนองแวงหมู่เจ็ดครับนี่ ที่น้าโยมาผสมงัวครับ หนองแวงข้ามทางรถไฟไปนี่เป็นหนองแวงหมู่หกครับ นี่ครับพี่น้องบ่ธรรมดาครับบ้านหนองแวง มีทางรถไฟผ่านครับพี่น้อง มีหอดสถานีรถไฟด้วยครับบ้านหนองแวง นี่ครับพี่น้องทางรถไฟครับ พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องทางรถไฟครับ เส้นจากสถานีศรีสะเกษไป อุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้น้าโยมาอ่าขอซื้อเบี้ยบักพริกเพิ่นนำครับ นาแววค้นขึ้นรถละมั้งนี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากผสมงัวให้ ป้าเพิ่นแล้วเนาะนี่ครับ มาขอเบี้ยบักพริกเพิ่นไปปลูกน้ำครับพี่น้อง นี่เราอยู่นี่ สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับนี่ครับเจ้าของครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
เจ้าของงัวเจ้าของเบี้ยบักพริกน้ำครับ เอาสิขออนายโยสิขอไปปลูกพ่อได้กินครับจากสามสี่คู่ครับพี่น้อง พันหยังเนาะครับคุณป้านี่
อัมพวาพาดค่ะ
อัมพวาผาดเราอะนี่ครับโอ้
อัมพวา
เฮากะดนบ่จังพ่อปลูกนี่
ก้าเดือนเดือนหนึ่งค่ะ ตอนแต่ว่าตอนนี้มันเลยเดือนแล้วสามสี่มื้อแล้ว
กะประมาณ อ๋อเดือนกว่าๆโอ้นี่ครับ
จ้าเดือนกว่า
อัมพวาพาดเราอะ ปลูกหลายบ่ครับป้า
ปลูก ก็บ่ถึงหมื่นต้นดอกอยู่โพ้นน่ะสิประมาณ
อืม อืม ครึ่งไร่บ่
แปดพัน ก็บ่บ่ก็บ่รู้ว่าแต่ว่าซื้อกันปลูกเบิด
โอ้ ครับปลูกไปแน่หรอครับต้นนี้เหลือไว้บางส่วนที่ปลูกอีกเนาะ
จ้า
ครับ ปลูกไปประมาณเกือบครึ่งไร่พุ่นแล้วเนาะ
จ้า
ครับผมนี่ครับผม เดี๋ยวนายกสิพาไปเมืองเพิ่น คุณป้าเพิ่นสาวหลอกต่อเฮ็ดหลายอย่างให้ครับพี่น้อง
<laughs> ใส่
เอา แกงแซ่บตัว
ครับ พี่น้อง
ออกโทรทัศน์ย่างดี
ละ หลังจากอ่า ผสมงัวครับแล้วก็เอาเบี้ยบักพริกต้นกล้าบักพริกครับ กับคุณป้าเพิ่น มาอีก หลังบ้านเพิ่นครับตอนนี้ สาวหลอกคุณป้ายังก่อบังหันลืมถามชื่อ
เหรียญทองค่ะ
คุณป้าเหรียญทองครับ เราสาวหลอกพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ
โอ้
นี่ครับ
ดอกแล้วก็ขึ้นขี่กับเพื่อซ้ำบาน
สาวหลอกนี่ครับของแท้ครับพี่น้อง
ปลาไปโดน
ทั้งพุ่นกับแบกเขาครับขายเขาครับนี่ <laughs> สวัสดีพี่น้องในผู้แบกเขา
สาวไอ้น้ำไม่ได้ไหมไง สวัสดีครับนักแน่อยู่ไหน
สวัสดีครับ พี่ เออคนเดี๋ยวเขาไปขายน้ำนี่ครับเดี๋ยว
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องนี
ปิดปิด่เออเอาไปทั้งในเนี่ยเด้อเอา
รถ
มีคน
อัน
นี่
เรามีเท่านี้ล่ะ
นี้ขึ้นก่อนมัน
บ่ไหม
ครับนี่ ทั้งปีแล้วเสียเขาไปขายครับพี่น้อง
มันจะเทเขาบ้านหาชอบ
เคยมาถ่ายคลิปคุณป้าทีหนึ่งหรอครับนี่อยู่ไก่น้องครับบรรยากาศสาวหลอกไก่น้องครับบรรยากาศดีครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง
นั่นโอ้ย่านกล้องเราขึ้นขี่กับเพื่อยะ
นี่ครับ
ไปงั้นอีกก็ได้
มันมีทางสื่อหรอเขามีทางสื่อ
โอ้ น้องใหญ่แห้งเนาะ ป้าจักไรกว่าน้องนี่
น้องน้องอันเบิร์ดทั้งอันนี้เพิ่นว่าประมาณหาไร่เด็กหาไร่เด็ก
ทั้งคู่ หาไรครับ
ค่ะ
แต่โตโตน้องเองประมาณสามไรมั้ง
ค่ะ
ทั้งคู่สาประมาณ
ทั้งหมดนั่นเพิ่นว่าค่ะ
น้องแว้งเนาะนี่เนาะ
ค่ะน้อง
น้องแว้งครับพี่น้อง ที่มาของบ้านหนองแวงครับ อืมนี่ครับพี่น้อง เคยมาถ่ายทำคลิปคุณย่าไอ้คุณป้าเราตัวหนึ่งครับตอนบักหอยเชอรี่ สีทองเนาะ
จ้า
นี่ครับพี่น้องนี่ครับหลังบ้านเพิ่น ตอนนี้มา เมืองเพิ่นสาวหลอกครับพี่น้อง นี่ครับ เคยเห็นบอครับของแท้ครับ สาวออกมาก็จะเป็นดักแด่เนาะ ดักแด่ครับพี่น้อง
จ้า
กินแสบแห้งดักแด่ โอ้เขาขายกันโลละแพงเนาะดักแด่เนาะ
โลละสองร้อยจ้า
สองร้อยคนละ
ผักหลอกก็มี
นี่ครับให้ตัวดักแด่ มันบ่เป็นหยังพ
อยู่ในนี่น้อูงแก้มนั่นเอามาโอ้นี่อัน
ด บ่เป็นหยัง
ตักออกไป
บ่เป็นหยังครับ
ไว้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคุณหมอเออ
นี่ครับพี่น้อง สาวหลอกมามาเป็นดักแด่ครับพี่น้อง
นักเรียนโตแบบใหญ่เลย
ตัวใหญ่แซ่บครับพี่น้อง โลละสองร้อยกว่าเนาะ นี่ครับ
ค่ะค่ะ
คุณป่าเราโลละสองร้อยกว่าครับพี่น้องผู้แบกเขากับแบกไป <laughs> นี่ครับ กรรมวิธีการกลัวสิได้
เดี๋ยว
ผ่าแพร่แต่ละผืนครับโอ้เห็นไหมครับเห็นยากแห้งครับ เลี้ยงด้นบ่เฮาจังได้มา
เลี้ยงอยู่เลี้ยงเริ่มจากเริ่มที่เริ่มเลี้ยงมันมันยี่สิบห้ามื้อกะ
มาสาว อ
สุกเบิดืกะ
ม เกือบเดือนหนึ่งเนาะ
จ้า
สุกหมดเขาเรียกว่าสุกแล้วก็เอามาสาวหลอกเนาะ
สุกแล้วกะเป็นฟักหลอกเอามาจาก
มันเป็นฟักหลอกพุ่น
อ
ฟักหลอก
เป็นลัง
ืม
ในกระดูก
ไหมอะไร
เป็นรังไหมนั่น
นี่มาเป็นนี่ครับนี่ครับเป็นสันๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่เขาเอ่นว่าอีหยังเกาะ พักหลอกบ่
จ้าฟักหลอก
นี่ครับเอ่นว่าพัก
ล้างไหม
รังไหม
หลอก
ล้างไหม
หรือรังไหมครับพี่น้อง นี่ครับ
น้ำรอดนะตายตาสัมผัส
จากที่มันเป็นโต้ อ่าต้นหนอนบ่ ต้นหนอนครับ
รักแด้นี่แหละ
ดักแด้ครับพี่น้องเพิ่น
ตัวมอน
<laughs> ตัวหม่อนครับ
โตโตไหมนั่นนะ
ตัวไหม
จากเริ่มปลูกเลี้ยงที่แรกนี่มันก็ยี่
อ่านี่ครับ เพิ่นกลับไปหาใบม่อนครับ มาให้มันกินครับพี่น้อง ประมาณเดือนหนึ่งเนาะคุณป่าเนาะ
จ้า
นี่ครับให้กินให้กินมื้อหนึ่งจักเทื่อ
สี่เทีย
อืมวันหนึ่งให้กินสี่ครั้งครับพี่น้องกว่าสี อ่าเป็นโตขึ้นมาก็มี มีอ่าเฮินว่าอีหยังวะ ใยอยู่รอบๆโตเนาะเห็นใยขึ้นมาอยู่รอบๆใยไหมครับ
ยายยายไหม จ้า
เพื่อสิได้มาสาวหล่อครับพี่น้องนี่ครับ
กินน้ำแดง
นี่ครับ อืมใช้เวลาสาวด้นบ่นี่
กะสาวอยู่เบิดมือ
เบิดมือโอ้ย
จ้า เที่ยวนี้ได้
มือดงหนึ่งใส่
ด้งหนึ่งมือหนึ่งนี่สาวได้สามด้ง
วันหนึ่งใส่สามกระดงครับ กระดงที่ในโยไทยเห็นพี่น้องเมืองวังหันครับพี่น้อง
จ้า ตัวนี้มันหน่อยผู้ใหญ่บุญม้วนมันหลายนั่นฮีไว้น่ะแม่นเบิดืเลย
อ ม นี่ครับกว่าสิได้เป็นผืนเป็นผาครับพี่น้องใส่เวลาโดนแห้งครับพี่น้อง
เอาเอาด้งนี่มาให้เราทายมันจังหลาย พักหรอก
ยังไม่ทานเลยค่ะที่ห่วงนะสิ
เออ
นี่ครับพี่น้อง กรรมวิธีครับ การสาวหล่อครับพี่น้อง เพื่อเอา
แบบพื้นบ้าน
ใยไหมเส้นไหมครับ อ่า ออกจากไอ้โต้ โต้พักหลอกเนาะ
จ้าล้างใหม่
โต้ล่างไหมครับพี่น้อง นายโยกก็บอกบ่ถือว่าใด <laughs> นี่ครับเป็นเส้นเป็นสายครับ เฮ็ดจังใดมันจังสิบ่หยงพี่น้องเพิ่นมีวิธีการนะครับ นี่ ถ้าจับไปมั่วๆหยงเลยเนาะ
แม่น
นี่ครับโอ้ยก็จะได้เป็นผืนเป็นผ้าครับ
แม่น หลายขั้นตอนเยอะ
หลายขั้นตอน แล้วสิให้คุณป้าพาไปเมือง โต๊ะตำก็มีเลยเนาะ
จ้ามีอยู่
นี่แล้วตำอยู่ก็มีครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมืองเนาะ ครับ
อย่างเนาะ
ครับนี่ครับ หอยเชอรี่สีทองที่นายโยไทยไปคลิปหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ถ่ายไปด้นเติบแล้วครับ คลิปนี้ครับเชอรี่สีทองครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องย้อนไปเมืองคลิปเก่าใดครับนี่เชอรี่ครับพี่น้อง นี่ครับเชอรี่สีทอง ครับนี่พี่น้องผลิตภัณฑ์จากรังไหมครับพี่น้องหรือบ้านเฮาเอิ้นผักหลอกเนาะ
จ้า
อืม แล้วคุณป้า หัดเฮ็ดด้นหรือบ่ครับตัวนี้
หัดเฮ็ดสองมือค่ะ
โอ้เฮ็ดสองมื้อแล้วเพิ่งหัดเฮ็ดครับนี่คือดอกมะลิกับดอกลำดวนเนาะครับ
จ้า
นี่ครับผลิตภัณฑ์จากรังไหมครับ อืมคือเฮ็ดเป็นไปฝึกจังไดผู้ใดมีคนมาเฮ็ด
เพิ่นเพิ่น
สอนให้
มี คนมาพาเฮ็ด
อ
ลงขอืงโรงเรียนกศนนะคะ
ม อ๋อมีคนมาสอน ถ้าไปหัดเฮ็ดนี่อยู่ไสเนาะ
เฮ็ดอยู่วัดค่ะ
โอ้อยู่วัดครับมี อ่า คนมาสอนครับมี วิทยากรครับมาให้ความรู้ครับพี่น้อง
จ้ะ มาให้ความรู้
นี่ครับดอกลำดวนและดอกมะลิ ซึ่งดอกลำดวนเป็นอดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับพี่น้อง นี่ครับอืมสวยงามแฮงครับพี่น้อง
เฮ็ดจากรังไหม
ทำจากรังไหมครับพี่น้อง
รังไหมสีขาวด้วยนะ สีขาวนั่นน่ะ
อืมสีขาวกับแมนรังไหม
อืม รังไหมสีขาวนี้ ก็แม่นเนาะ
จ้ะ
อืมครับนี่ครับ สวยงามแฮงครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์จากรังไหมครับพี่น้อง เพิ่นตำตำหูครับ นี่ครับพี่น้อง มาเฮือนเพิ่นได้หลายอย่างแฮงครับพี่น้อง เห็นเบิดทุกอย่าง
ตั้งแต่เลี้ยงวัวปลูกบักพริก
นี่ครับโอ้ย นี่ครับ ผ้าสโลงบ่
ค่ะ
นี่พี่น้องเคยเห็นบ่
ค่ะ
อืม ตามเบิดนี่ได้ประมาณจักผืนครับนี่เบิดนี่
ห้าผืนค่ะ
ห้าผืนโอ้ย
หกนี่ได้ห้าผืน
ใช้ความอดทนแฮงครับพี่น้อง
<laughs>
กว่าสิได้เป็นผืนเนาะ
จ้า
โอ้ย
ก็เฮ็ดบ่บ่ได้ทันสมัยเฮ็ดแบบตามพื้นบ้าน
เฮ็ดตามพื้นบ้านแล้ววะ
<laughs>
โอ้ย เขาเอิ้นอิหยังอันสอดๆนี่
ก็สวยจ้า
เออนี่ก็สวยครับพี่น้อง
อันนี้ก็สวยจ้า
คุณป้าเราว่าเขาเอิ้นว่าเอิ้นก็สวย ตัวต่ำนี่เขาเอิ้นหยังก่อ
ไหม
บ่นี่นี่ตัวนี้
อ๋อฟื้มจ้าฟื้ม
นี่ตัวนี้ที่เพิ่นจับ ไอ้ เอามือจับเข้ามานี่เพิ่นเอิ้นพึ่มครับพี่น้อง
ฟื้ม
พึ่มเนาะ
จ้า
นี่ครับโอ้ย ห้าพื้นนี่ใช้เวลา ต้นเติบเลยเนาะ
จ้าโดนเติบ
เฮาก็บ่ได้มาเฮ็ด แบบว่า
เป็นเดือนมันเฮ็ดหลายอย่างนำจ้าแล้วแต่เวลาจ้า
เออแล้วแต่เวลาเนาะมันเฮ็ดหลายอย่างแล้วว่ะ เป็นเดือนครับพี่น้องหาพื้นเพราะว่าคุณป้าเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างแล้วว่ะ ทั้งบักพริก ตั้งแต่สาวหลอกแน่เลี้ยงงัวแน่ <laughs>
เลี้ยงงัวเลี้ยงบักหอย
นี่ครับพี่น้อง
<laughs> ปานนั้นก็ยังสิบ่พอกินพออยากอยู่เนาะ
นี่ครับพี่น้อง ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าโย ชาแนล นี่ด้วยครับพี่น้อง ให้พี่น้องทุกคนสุขภาพ แข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ